มาครับเปิดได้รีวิววันนี้ครับขอเสนอครับแฟรงค์ไรจ์การ์ดครับคุณผู้ชมซึ่ง ID จากคุณพุชซี่นะครับพุชชี่นะครับยังไงก็ต้องขอบคุณด้วยครับคุณผู้ชมที่ไว้วางใจให้ผมมารีวิวให้นะครับสำหรับแฟรงค์ไรจ์การ์ดตัวนี้ครับก็เดินไปดูที่ Stat Overall ก่อนเลยครับในโลโก้ของ AC มิลานแล้วนะครับได้ boost มาแล้วอยู่ที่ DMF ครับ99นะครับคุณผู้ชมถ้าลองจับไรจ์การ์ดครับยืมมาเล่นกองหลังครับเหลือ 93 นะได้ boost มาถึง 3 ปกตินี่ 90 นะฮะเนี่ย90ครับได้ boost 93 นะกองกลางตัวรับครับถ้าไม่ได้ boost อยู่ที่ 96 นะครับถ้าลองจับไรจ์การ์ดไปเล่นแบบกองกลางครับ CMF นะเหลือ 92 นะครับคุณผู้ชมซึ่งถ้าไม่ได้ boost ครับก็อยู่ที่น่าจะประมาณ 90 ครับได้ boost ขึ้นมา 2 นะครับเอาไปดูที่ detail เล็กน้อยครับสำหรับแฟรงค์ไรจ์การ์ดตัวนี้นะฮะคุณผู้ชมส่วนสูงครับ 190 เซนติเมตรครับในเวอร์ชั่นของ 26 ปีนะฮะเป็นผู้เล่นที่ถนัดเท้าขวานะครับพี่ขอใช้แค่ 50 เท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมเลเวลตันอยู่ที่ 23 นะฮะ stat ภายในเกมครับเรียกว่านี่คือการได้ boost มาแล้วนะครับ stat จะบวกเพิ่มถึง 2 ทุก stat นะฮะเริ่มกันที่ Offensive Awareness ครับหรือว่าความสามารถการเล่นเกมรุกครับ 84 ครับ ball control 90 Dribbling 85 ครับ Tight Possession หรือว่าการเลี้ยงบอลต่ำครับ 94 นะ Low Pass ครับส่งสั้น 95 ครับ Lofted Pass ส่งไกลครับ 96 ครับ Finishing การจบสกอร์นะ 83 นะครับ Heading 92 ครับลูกฟรีคิก 84 นะครับยิงโค้ง 71 ครับความเร็วหรือว่า speed เนี่ยนะอยู่ที่ 85 นะครับความเร็วที่โอเคนะเป็นค่อนข้างที่จะโอเคนะเรียกว่ากองกลางตัวรับตัวนี้ครับ speed ต้นครับ 76 ครับ Kicking Power หรือพลังการยิงครับ 95 นะฮะกระโดด 92 ครับความแข็งแรงอยู่ที่ 96 balance 76 ความอึดครับอยู่ที่ 94 ครับมาดูที่ stat เกมรับกันบ้างนะ Defensive Awareness ครับหรือว่าความสามารถการเล่นเกมรับทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 95 นะฮะ ball winning การเข้าปะทะการแย่งบอลครับอยู่ที่ 91 ครับแล้วก็ความดุดันครับอยู่ที่ 91 นะสำหรับแฟรงค์ไรจ์การ์ดตัว Iconic Moment ตัวนี้นะครับ ไปอยู่ที่ skill กันบ้างครับผู้ชมเรียกว่ามาจัดเต็มครับ 10 skill เลยนะครับมี Cut Behind and Turn ครับมี Long Range Shooting ครับมี Rising Shot ครับมีการจบสกอร์ท่ายากด้วยนะตัวนี้นะมี One Touch Pass ครับมี Weighted Pass ครับมี Man Marking มี Interception ครับมี skill กัปตันทีมแล้วก็มีหัวใจนักสู้ก็คือ Fighting Spirit นะครับสำหรับตัว Iconic Moment ในเวอร์ชันของแฟรงค์ไรจ์การ์ดตัวนี้นะครับคุณผู้ชม สำหรับแฟรงค์ไรจ์การ์ดตัวนี้ครับคุณผู้ชมในรูปแบบของ Iconic Moment นะครับซึ่งใครที่เปิดได้จากแพ็คตำนานของ AC มิลานครับก็ยินดีด้วยนะซึ่งผมก็ยังเปิดไม่ได้นะ3ทานเสือเนี่ย1ใน3ทานเสือผมยังเปิดไม่ได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะซึ่งตัวนี้ครับบอกเลยว่ายืนกองกลางตัวรับได้แน่นมากๆครับกับส่วนสูง190เซนติเมตรครับเรียกว่าสัดส่วนโคตรดีตัวนี้นะครับซึ่งเรียกว่าครบเครื่องนะเกมรุกมันก็ได้นะเลี้ยงบอลมันก็ดีนะเลี้ยงบอลมันจะมี ball control dribbling และ tight possession ครับ90 85 94 นี่คือ skill ที่ มากับตัวมันแล้วก็ได้รับการ boost ในโลโก้ของ AC มิลานแล้วนะครับคุณผู้ชมนะ ซึ่งได้รับโลโก้เนี่ยผมก็ยังมองในเรื่องของ stat ที่ผมยังขัดตาขัดใจขัดหูผมเหลือเกินนะ ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะเห็นด้วยผมกับผมหรือเปล่านะคือแบบนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะกับเรื่อง stat ของการส่งสั้นส่งไกลนะครับที่มีถึง 95 ก็ 96 95 นี่คือการส่งสั้น ส่วน 96 นี่คือการส่งไกลนะ ซึ่งผมเล่นมามันเปิดไม่ค่อยดีอะคุณผู้ชม ความรู้สึกผมนะแบบมันเปิดแบบโด่งๆแบบให้ไปวัดโมงกันเอาอะคือแบบมันไม่เปิดพุ่งเหมือนเดวิดเบคแฮมอย่างเงี้ยคือแบบกองกลางตัวอื่นคือ stat ที่แบบ 95 96 นี่คือมันเปิดพุ่งนะแล้วเปิดหลุดด้วย แต่แฟรงค์ไรจ์การ์ดคือเปิดแล้วไม่ค่อยหลุดอะคุณผู้ชมคือแบบ ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมนะแต่ stat อย่างอื่นนี่คือโอเคเลยความเร็วพอใช้ได้นะไล่ฟัดได้ดุดันด้วย แย่งบอลก็ดีนะฮะอ่ะพูดถึงแย่งบอลด้วย กับแย่งบอลเนี่ยแค่ 91 คุณผู้ชมคือแบบนี่ได้รับ boost แล้วด้วยนะ แย่งบอล 91 ไอ้ ball winning อ่ะที่เขียนว่า ball winning คือการแย่งบอลการเข้าปะทะ 91 ครับคุณผู้ชม ซึ่งผมมองว่ามันน้อยไปเปล่าสำหรับ แฟรงค์ไรจ์การ์ดนะเว้ยคือแบบเป็นตัว iconic อ่ะซึ่งได้ boost มาแค่ 91 เอง ซึ่งผมควรมองว่าการเอาที่การส่งสั้นส่งไกลมันเยอะไปเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่กองกลางแบบมิดฟิลด์แบบ playmaker ที่ต้องมีเยอะแยะอะไรมากมายขนาดนั้นนะที่จริงผมว่าควรเอา stat นั้นอะเอามาใส่ในการเกมรับดีกว่านะ อย่างเช่น Defensive Awareness ครับ มีแค่ 95 เองที่จริงมันควรจะเป็น 97 มั้ง 98 แบบ stat มันไม่น่าเกลียดนะ ผมว่ามันให้ได้เลยกับเกมรับของแฟรงค์ไรจ์การ์ดนะ ซึ่ง ball winning เนี่ยควรเพิ่มไปสัก 94 ไป ได้ boost ไป 94เนี่ยแต่นี้มันแค่ 91 เองนะคุณผู้ชมนะ ซึ่งผมมองว่ามันน้อยไหมสำหรับกองกลางตัวรับนะคุณผู้ชมนะ ซึ่งไปเทียบบูสเกตดูดิบูสเกตตัว feature อะคือแบบยังเก่งกว่านี้เลยนะ stat เกมรับมันอะแต่ตัวนี้ครับก็ความแข็งแกร่งมีนะ 96 ครับ กระโดด 92 ยิงแรงด้วยตัวนี้คือแบบสามารถสอดมายิงไกลได้นะคุณผู้ชมนะยิงแรงด้วยยิงพุ่งมี skill เสริมด้วย Rising Shot Long Range Drive เนี่ยคือมีนะ Long Range Shooting อย่างเงี้ยมีนะครับคุณผู้ชมนะ ซึ่งมันก็เป็นตัวรับจ๋าๆจริงๆครับ คือถ้าไม่กด one two ทำชิ่งขึ้นมา มันก็ไม่ขึ้นนะสำหรับแฟรงค์ไรจ์การ์ดนะคุณผู้ชมนะคือแบบมันก็ยืนอยู่หลังอะยืนอยู่หน้ากองหลังอะคือแบบไม่ขึ้นจริงๆนะคือแบบรับเหนียวจริงๆตัวนี้คือแบบเก่งคุณผู้ชมใครมีนี่อัพมาใช้เลย3ทหารเสือครับไม่ว่าจะเป็น full อาแจกเคยอยู่นะ full เอซีมิลานหรือไม่ก็ full ทีมชาติฮอลแลนด์หรือว่าเนเธอร์แลนด์นั่นเองนะครับ ซึ่งนะอย่างว่าผมก็ยังขัดใจอยู่นะคุณผู้ชมกับแบบ stat เกมรับมันอะมันน้อยไปอะคือแบบผมมองว่ามันควรเยอะกว่านี้อะอย่างเช่นกองหน้าตัวอื่นอะตำนาน iconic อะคือแบบความสามารถการเล่นเกมรุกมันยังตัน 99 ได้เลยทำไม ตัวนี้มันจะตัน 99 ไม่ได้ความสามารถเล่นเกมรับคุณผู้ชมคิดดูดิแล้วแบบมันขัดใจผมอะส่งสั้นส่งไกลอะส่งไกลคือแบบ ส่งไกลไม่ได้ตาม stat เลยนะคือแบบส่งไกลประมาณ 89อย่างเงี้ย 90 แค่นั้นอะ คือแบบแล้วน่าจะไปเสริมเกมรับให้อ่ะคือแบบ stat มันดูน้อยไปนะสำหรับ Iconic ตัวนี้นะผมบอกว่าผมจับแล้วผมยังรู้สึกแย่เลยแบบ เกมรับมันเก่งก็จริงแต่ควรให้ stat มันเยอะกว่านี้หน่อยได้ไหมล่ะแบบ ให้มันสวยๆหน่อย stat อะเกมรับอะ ก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะโหดตัวนี้ผมบอกเลยว่าโหดเป็นกองกลางที่ตัวใหญ่นะครับอาจจะทำให้ใครหลายคนลืมเวียร่าก็ได้นะซึ่งเวียร่าไม่รู้จะมาตอนไหนเหมือนกันนะสำหรับ Iconic Moment ในรูปแบบของอาร์เซนอลนะฮะซึ่งมีข่าวอยู่ว่าจะยกเลิกลิขสิทธิ์อะไรก็ไม่รู้แต่ผมว่ายังไงก็มาเพราะว่ามันเพิ่มทางด้านของ เดนิสเบิร์กแคมป์แล้วก็โทมัสลูซิกี้ของ Iconic Moment แบบตำนานอาร์เซนอลนะแต่ไม่รู้ว่าจะมาในรูปแบบของอะไรนะคุณผู้ชมนะมันก็ยังไม่ confirm 100% นะซึ่งใครที่ชอบคลิปนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์นะกด Subscribe ให้ด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะซึ่งใครมีคอมเมนต์มีอะไรพูดคุยโต้เถียงอะไรก็ผมสามารถรับคอมเมนต์รับฟังทุกคนนะยังไงคอมเมนต์มาได้ครับแล้วก็อยากให้รีวิวตัวอะไรคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะถ้าตัวไหนผมไม่มีก็ ถ้ายินดีก็ส่งรหัสให้ผมมารีวิวได้นะครับคุณผู้ชมนะซึ่งเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับฝากด้วยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ
Coming like a Hellcat. Hellcat.
Faster.
Coming like a Hellcat. Like a Hellcat.